สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของมนต์รักเด้งดึงนะครับทุกท่านครับอ่าล่าสุดนะครับนางเอกก็เปิดโตแล้วนะครับ ก็คือน้องน้ำทิพย์กุสุมานะครับทุกท่านครับผมน้องน้ำทิพย์นี่ก็เคยมาขึ้นเวทีร้องเพลงกับบอสบิ๊กกับโตเกียวมิวสิคตั้งแต่ อี พี ที่เจ็ดนะครับที่จำความได้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ สามสิบ อี พี แล้วนะครับ น้องน้ำทิพย์นะครับก็มาร่วมงานอีกก็คือเป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดก็คือพรุ่งนี้นะครับทุกท่านครับผู้ใดยังไม่ซื้อบัตรนะครับเข้ากลุ่มปิดก็เข้าไปซื้อได้ครับทุกคนครับนะครับแล้วก็มีเจมิ่งนะครับเจมิ่งจะมาสอบพัดลมพร้อมพี่น้องนะครับสายหาอ่าของโลกโซเชียลอีกคนนึงนะครับครบองค์ประชุมครับทุกท่านครับแล้วก็เป็นอ่า อี พี ที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็น่าตื่นเต้นนะครับทุกท่านครับเพราะว่ายังไม่เคยมีผู้ใดมาเฮ็ดแบบซี่นะครับบอสบิ๊กเราก็เคยบอกว่าเราเนี่ยชอบทำอะไรที่แหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นนะครับแบบฉีกออกไปอีกแบบหนึ่งประมาณนี้ทุกท่านครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุก อี พี เนี่ย เอฟ ซี ก็เลยล้อเบิงแล้วก็ตื่นเต้นไปนำครับทุกท่านครับนั่นแหละครับน้องน้ำทิพย์ก็มาถึงแล้วมื้อนี้ก็มาซ้อมครับพี่น้องนะครับแล้วก็สิกลับไปสอบนะครับมื้ออื่นครับแล้วก็มื้อแลงก็สิมาร่วมงานอีกรอบนึงครับทุกท่านครับป๊าดน้องเพิ่นก็ขยันอีหลีครับทุกท่านครับอ่าแล้วก็มีกระแสคู่จิ้นนะครับกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็ว่าเหมาะสมกันดีน่ารักจริงๆคู่นี้นะครับทุกท่านครับแล้วก็บางคนถึงขั้นว่าบอสบิ๊กเนี่ยมีพิรุธนะครับ <laughs> นะครับอีกคนนึงก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยน่าสงสัยนะครับปกติเนี่ยถ้าผู้ใดมาเชียร์ให้จิ้นกับผู้นั้นผู้นี้เราสิบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยปากครับพี่น้องนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราโพสต์แบบซี่ครับเดี๋ยวหนูบอกอ่านให้ฟังเด้อนะครับเราก็บอกว่าคืออย่าบังคับให้ผมชอบใครจิ้นใครเถอะตอนนี้ผมจะทำงานกับลูกๆโตเกียวอย่ายัดเยียดคอยหลายนะครับแล้วที่ว่าคาดหวังผิดหวังอีกอย่างอ่ะพักสันพี่น้องนะครับก็บอก เอฟ ซี ให้พักนะครับทุกท่านครับคือมีก่อนหน้านี้นะครับเราไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าอยากได้ใครมาเป็นนางเอกพิมพ์มาสันพี่น้องนะครับนั่นแหละครับคนที่พิมพ์เนี่ยเพิ่นบ่ว่างครับเพิ่นบ่ได้มานะครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นน้องน้ำทิพย์เนี่ยชิวว่างพอดีนะครับก็เลยมาเป็นนางเอกใน อี พี นี้ทุกท่านครับหลายคนหลายท่านก็คิดไปไกลนะครับว่าเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่านะครับหรือว่ามีอะไร หรือเปล่าประมาณนี้ครับทุกท่านก็แซวกันม่วนกันครับทุกคนครับสุดท้ายแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเราก็เราก็บอกแล้วว่าตอนนี้เราบ่อยากมีไผนะครับแล้วเราก็บ่ได้ อ่า สนใจผู้ใดณตอนนี้นะครับ เราเนี่ยสิทำงานก่อนประมาณนี้ครับให้พักในส่วนของเรื่องหัวใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักหรือว่าจิ้นใครเนี่ยก็คือพักไว้ก่อนช่วงนี้นะครับ เราก็บอกแบบซี่นะครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับท่านนี้ก็บอกว่า เอฟ ซี มโนมักแต่งนั่นแต่งนี่ ให้กำลังใจก็พอเด้อนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็กดหัวใจให้อีกคนนึงก็บอกว่าเพิ่นสิฮักไผชอบไผก็อย่าไปยากนำเลาหลายนะครับ รอเบิ่งห่างๆก็พอแล้วซั่นพี่น้องนะครับนั่นล่ะครับทุกท่านครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับส่วนกลุ่มปิดมื้ออื่นก็รอเบิ่งครับผู้ใดยังบ่เข้ากลุ่มก็ไปเข้าได้เด้อนะครับส่วนผู้ใดบ่สะดวกหรือว่าเข้ากลุ่มบ่เป็นหรือว่าบ่ได้ก็รอชมไลฟ์สดบางช่วงบางตอนนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็รออัปเดตข่าวสารจากช่องหนุ่มอ๋องก็ได้ครับโอเคส่วนน้องชอปเปอร์นะครับที่ป่วยเมื่อวานนี้ครับตอนนี้ก็หายดีแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาซ้อมกลุ่มปิด กับหมู่ได้แล้วนะครับ นั่นแหละครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ ทุกท่านครับหลายคนหลายท่านก็สอบถามมานะครับโอเค นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ